สวัสดีนะคะลูกขาคาบเรียนนี้นะคะเราก็มาต่อนะคะในส่วนของเนื้อหากลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าต่อจากคาบที่แล้วนะคะเนี่ยคาบที่แล้วเนี่ยเราถึงกันที่บทกองเอ๋ยกองข้าวใช่ไหมลูกอ่ะชายคนนี้เขานั่งกันอยู่ที่ป่าช้าใช่ไหมเขาก็บรรยายนะคะพูดถึงบรรยากาศเวลาใกล้ค่ำยามค่ำคืนจนเช้าเลยเช้าก็คือชาวนาเนี่ยนะคะออกไปเกี่ยวข้าวด้วยมือนะด้วยเคียวแล้วก็วัวควายก็ไปทำหน้าที่ของมันก็คือไถนาเนี่ยเราก็วันนี้เราก็จะมาต่อนะคะในส่วนของเนื้อหาอ่ะบทต่อไปค่ะตัวเอ๋ยตัวทะยานอย่าบันดาลดลใจให้ใฝ่ฝัน ดูถูกกิจชาวนาสารพันและความครอบครองกันอันชื่นบานเขาเป็นสุขเรียบเรียบเงียบสงัดมีประวัติเป็นไปไม่วิตถารขออย่าได้เยาะเย้ยพูดเราะรานดูหมิ่นการเป็นอยู่เพื่อนตู่เอ่ยนะบทนี้ก็มีความหมายว่าความทะเยอทะยานนะคะ ขออย่าบันดาลใจให้ดูถูกชาวนาและครอบครัวที่อยู่อย่างมีความสุขของเขาเลยเพราะว่าชาวนาเนี่ยนะคะเขาอยู่ใช้ชีวิตเรียบง่ายแล้วมีความเป็นไปอย่างปกติเนี่ยนะคะขออย่าเราเนี่ยอย่าไปพูดจาเยาะเย้ยดูหมิ่นการเป็นอยู่ของเขาเลยเพราะว่าเขาก็มีความสุขในวิถีชีวิตของเขาค่ะไม่ได้เดือดร้อนใครเลยนะจ๊ะ สกุลเอ๋ยสกุลสูงชักจูงจิตฟูชูศักดิ์ศรีอำนาจความอำนาจนำความสง่าอาอินทรีย์ความงามนำให้มีไมตรีกันความร่ำรวยอวยสุขให้ทุกอย่างเหล่านี้ต่างรอตายทำลายขันวิถีแห่งเกียรติยศทั้งหมดนั้นแต่ล้วนผันมาประจบหลุมศพเอ่ยค่ะ กลอนดอกสร้อยบทนี้ก็มีความหมายว่า คนที่มีชาติตระกูลสูงเนี่ยทำให้จิตใจพองโตคิดว่าตนเองมีศักดิ์ศรีเหนือผู้อื่นค่ะคนที่มีอำนาจความสง่างามในชีวิตเนี่ยคนที่มีหน้าตางดงามทำให้ทำให้คนอื่นรักใคร่คนที่มีฐานะร่ำรวยก็หาความสุขใส่ตัวได้ทุกอย่างเลย แต่ทุกคนต่างรอคอยความตายเช่นเดียวกันค่ะนะเป็นวิถีแห่งเกียรติยศทั้งหมดล้วนมารวมกันที่หลุมฝังศพนั่นเองนะคะ ตัวเอ๋ยตัวหยิ่งเจ้าอย่าชิงติซากว่ายากไร้เห็นจมดินน่าสลดระทดใจ ที่ระลึกสิ่งไรก็ไม่มีไม่เหมือนอย่างบางศพญาติตกแต่งเครื่องแสดงเกียรติยศเลิศประเสริฐศรี สร้างสารการบุญหนุนภรีเป็นอนุสาวรีย์สง่าเอ่ยนะบทนี้มีความหมายว่า ผู้ที่เย่อหยิ่งทั้งหลายเธออย่าได้ตำหนิซากศพผู้ยากไร้เลยแม้ศพเหล่านี้จะนอนจมดินน่าสลดใจแต่ก็ ไม่สามารถระลึกถึงสิ่งใดได้เลยนะคะไม่เหมือนกับศพบางศพเนาะที่เขามีญาติเขาก็ตกแต่งเครื่องแสดงเกียรติยศอย่างดีนั่นก็คืออนุสาวรีย์นั่นเองเวลาเด็กๆไปวัดเด็กๆจะสังเกตในในวัดชนบทเขาจะสร้างอนุสาวรีย์นะคะ อ่าเป็นของญาติใครญาติมันขึ้นไว้พอเทศกาลงานบุญงานสงกรานต์ทีก็มีการทำบุญอนุสาวรีย์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษแต่ถ้าวัดในเมืองเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะทำเป็นล็อกๆเหมือนล็อกเกอร์นะคะแล้วก็บรรจุอัฐิเข้าไปข้างในด้านหน้าก็ติดรูปติดชื่อติด วันเกิดวันตายให้เรียบร้อยเพื่อรู้ว่าเป็นเป็นศพเป็นอัฐิของใครของใครนะคะก็มีวิวัฒนาการเพราะว่าวัดในเมืองพื้นที่ไม่ได้เยอะเหมือนชนบทนะลูกนะ ที่เอ๋ยที่ระลึกถึงอาทึกงามรบในภพพื้นก็ไม่ชวนชีพที่ดับให้กลับคืนเสียงชมชื่น เสียงชมชื่นเชิดชูคุณผู้ตายเสียงประกาศเกียรติเอิกกระเริกรั่นจนกระเทือนถึงกันนั้นอย่าหมายล้วนเป็นคุณแก่ผู้ยังไม่วางวายชูเกียรติญาติไปภายภาคหน้าเอ่ยนะบทนี้ก็มีความหมายว่าที่ระลึกที่เราสร้างขึ้นนั่นก็คืออนุสาวรีย์นะลูกจะงามเพียงใดเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ผู้ตายฟื้นขึ้นมาได้ เสียงเชิด ชื่นชมเชิดชูในคุณงามความดีของผู้ตายผู้ตายรับรู้ไม่ได้อยู่แล้วลูกแต่ทุกอย่างก็ล้วนเป็นคุณประโยชน์แก่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ายังรู้สึกอบอุ่นใจโอ้แม้ว่าลูกเราจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะทำเสียสละชีพเพื่อชาตินะก็ยังมีคนชื่นชมสรรเสริญแม้ตัวตายแต่ชื่อเสียงเกียรติยศก็ยังพอมีอยู่นะคะก็เป็นคุณประโยชน์แก่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่นะลูกนะ เผยร่างกายยามตายจมพื้นดาษดื่นหลามอย่าดูถูกถิ่นนี้ว่าที่ทรามอาจขึ้นชื่อลือนามในก่อนไกล อาจจะเป็นเจดีย์มีพระศพแห่งจอมภพจักรพรรดิกษัตริย์ใหญ่ ประเสริฐด้วยสัตรัตจรัสชัยณสมัยก่อนกาลบุราณเอ่ยนะคะบทนี้ก็มีความหมายว่า ร่างกายของคนตายที่อยู่ใต้พื้นดินมากมายเนี่ยอย่าไปดูถูกดูถิ่นว่าที่นี่ไม่มีความดีอะไรเลยเพราะว่ามันอาจจะเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงมาก่อนก็ได้อาจจะเป็นเจดีย์หรือที่ฝังศพของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ นะคะ บทเอ๋ยความรู้เป็นเครื่องชูชี้ทางสว่างไสว หมดโอกาสที่จะชี้ต่อนี้ไปละห่วงใยอยากรู้ลงสู่ดิน อันความอยากหากไร้อยากให้ไร้ศึกษา ย่นปัญญาความรู้อยู่แค่ถิ่น หมดทุกขรุกแต่กิจคิดหากินกะแสวินยานงันเพียงนั้นเอ่ยค่ะบทนี้มีความหมายว่า ความรู้เป็นเครื่องชี้ทางไปสู่ความก้าวหน้าใช่ไหมลูก แต่เมื่อเราหมดโอกาสหาความรู้แล้ว เราก็ต้องละความห่วงใยนี้ไปสู่ความตายคำว่าหมดโอกาสก็คือตาย คนตายนะคะหมดโอกาสที่จะเรียนรู้แล้ว ความยากจนทำให้ไม่ได้รับการศึกษาที่สูงพอค่ะ เขาได้ความรู้เฉพาะในท้องถิ่นของตนเอง และในขณะนี้นะก็หมดทุกข์เกี่ยวกับการทำมาหากินเพราะวิญญาณนั้นก็หยุดไว้เพียงเท่านี้ ก็หมายความว่าเมื่อหนูตายแล้วนะคะ เมื่อทุกเมื่อสิ้นสุดที่ความตายทุกอย่างก็จบลงไปด้วยนะคะ เอ๋ยดวงมณีมักจะลี้ลับอยู่ในภูเขา หรือใต้ท้องห้องสมุดสุดสายตา ก็เหลือเสื่อมซาสิ้นชมนิยมชน บุพชาติชูศรีและมีกลิ่น อยู่ในถิ่นที่ไกลเช่นไพศาลไม่มีใครได้เชยเลยสักคน ย่อมบานหล่นเปล่าดายมากมายเอ่ยนะบทนี้ก็สรุปง่ายๆว่าเด็กๆคะแก้วมณีนะคะหรือดอกไม้ที่มันล้ำค่าหอมมากนะคะเป็นดอกไม้ป่าหายากหรืออย่างไรก็แล้วแต่เมื่อมันอยู่ในที่ที่คนไม่สามารถนำมันมาใช้ประโยชน์ได้ไม่สามารถเอาแก้วมณีอันนี้มาเจียระไนให้มีมูลค่าได้ไม่สามารถนำดอกไม้นี่มาปักเจกันสวยๆให้คนได้เชยชมได้สิ่งเหล่านั้นมันก็คือสิ่งที่ไม่มีคุณค่านั่นเองคุณค่ามันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรานำนะสิ่งนั้นมาใช้มาทำให้มันเกิดประโยชน์นะคะนี่คือความหมายของบทนี้ค่ะลูกขา ต่อไปซากเอ๋ยซากศพอาจเป็นซากนักรบผู้กล้าหาญเช่นชาวบ้านบางระจันขันลำบานอ่ะชาวบ้านบางระจันทวนนิดนึงนะคะมาแทนใครลูกมาแทนใครจำได้ไหมชาวบ้านบางระจันมาแทนใครอ่าในห้องตอบได้นะลูกเพื่อนออนไลน์มิตรถามอ๋อยังพอจำได้มาแทนจอห์นแฮปเดนค่ะอ่าเป็นชาวบ้านบางระจันก็คือเช่นจอห์นแฮปเดนเนี่ยนะค่ะลำบานกับหมู่ม่านมาประทุษอยุธยาไม่เช่นนั้นท่านกวีเช่นศรีปราดศรีปราดแทนใครลูกแทนจอห์นมิลตันกวีเอกของอังกฤษนะคะนอนอนาถเร่ใบ้ไร้ภาษาหรือผู้กู้บ้านเมืองเรืองปัญญาอาจจะมานอนจมถมดินเอ่ยบทนี้ก็หมายความว่าซากศพทั้งหลายเหล่านี้น่ะมันอาจจะเป็นซากศพของนักรบเช่นชาวบ้านบางระจันหรือเป็นซากศพของกวีนะคะเช่นศรีปราบนะคะที่เขานอนอยู่ในศพเขาไม่สามารถพูดได้ว่าเอ้ยนี่มันศพของนายทองเหม็นนี่มันศพของศรีปราดไม่สามารถทำได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้ว่าในหลุมศพแต่ละศพเนี่ยมันเป็นใครในสมัยก่อนยังไม่มีการปักป้ายประทับตาว่านี่คือศพใครเหมือนไม่เหมือนในปัจจุบันนะลูกนะ มักเอ๋ยมักใหญ่กลแต่ใฝ่ฝันฟุ้งมุ่งตามมุ่งหมายอำพรางความจริงใจไม่แพร่งพรายไม่ควรอายก็ต้องอายหมายปิดบังมุ่งแต่โปรยเครื่องปรุงจะรุงกินคือความ ฟูมฟายสิ้นโอหัง ลงในเพลิงเกียรติศักดิ์ประจักษ์ดังเปลวเพลิงปรั่งหอมกรบตลบเอ่ยค่ะบทความนี้หมายความว่าพวกที่มักใหญ่ใฝ่สูงเนี่ยชอบทำในสิ่งที่ตนมุ่งหมายไว้แต่ปิดบังความจริงคือแสดงออกหนึ่งอย่างแสดงออกถึงความร่ำรวยใช้กระเป๋าแบรนด์เนมมีรถหรูแต่เบื้องหลังอาจจะเป็นลูกชาวนาที่พ่อแม่โอ้โหทำนาอย่างยากลำยากลำเค็ญลำเหนื่อยยากเย็นเนี่ยนะลูกก็ขอเงินแล้วก็ไปเปย์ความสุขสบายให้ตัวเองเอาอวดผู้อื่นแบบนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยมีการทำหนังในเรื่องของคุณธรรมแบบนี้นะคะเป็นเป็นละครสั้นๆนะคะอยู่ในในเพจต่างๆเนี่ยในในสื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่ออินเทอร์เน็ตมากมายหรือก็สามารถไปสืบค้นดูได้สิ่งเหล่านี้มันมีขึ้นจริงนะลูกเกิดขึ้นจริงในสังคมไทยของเราค่ะ ห่างเอ๋ยห่างไกลห่างจากพวกมักใหญ่ฝักใฝ่หาแต่สิ่งซึ่งเหลวไหลใส่อาตมาความมักน้อยชาวนาไม่น้อมไป เพื่อรักษาความสราญฐานวิเวกร่มเชื้อเฉกหุบเขารำเนาสไล สันดานดับฟุ้งซ่านทะยานใจ ตามวิสัยชาวนาเย็นกว่าเอ่ยค่ะบทนี้ก็มีความหมายว่า อ่าเราควรที่ขอให้เราเนี่ยอยู่ห่างจากพวกที่มักใหญ่ไฟสูงซึ่งเป็นคนเหล่านี้เขาทำสิ่งแต่สิ่งเลวไหลทำแต่ประโยชน์เพื่อตนเองค่ะโดยที่ไม่ดูความมักน้อยของชาวนาเป็นตัวอย่างเลยดังนั้นเพื่อรักษาความสบายใจและความวิเวกร่มเย็นเหมือนที่อยู่ในป่าเขาเนี่ยควรจะถือสันโดษไม่ฟุ้งซ่านทะเยอทะยานตามแบบฉบับของชาวนามันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมีจิตใจที่เย็นสบายไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องร้อนใช้ชีวิต อ่าแบบ แบบ เขาเรียกอะไรความพอเพียงของตนนะลูกไม่ทะเยอทะยานไม่มักใหญ่ใฝ่สูงนะลูกนะอยู่ได้แบบมีความสุขในแบบของเราค่ะ ศพเอ๋ยศพไพร่ไม่มีใครขึ้นชื่อระบือขานไม่เกรงใครนินทาว่าประจานไม่มีการจารึกบันทึกคุณ ถึงบางทีมีบ้างเป็นอย่างเลิศก็ไม่ชูชาติเชิดประเสริฐสุน พอเตือนใจได้บ้างในทางบุญเป็นเครื่องหนุนนำเหตุสังเวชเอ่ยค่ะลูกค่ะ บทนี้ก็มีความหมายว่าศพของบุคคลธรรมดาคือคนธรรมดาเนี่ยไม่มีใครรู้จักไม่มีใครยกย่องเราก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะนินทาเพราะไม่มีใครรู้จักเราไม่มีการจารึกสิ่งใดไว้เลยบนบนศพนะคะบน บนเนินศพแม้บางครั้งจะมีการยกย่องคุณงามความดีบ้างแต่ก็ไม่เต็มที่ค่ะเพราะทำเพื่อว่ามันพอเป็นเครื่องเตือนใจในการทำความดีหรือเป็นเครื่องหนุนนำเพื่อให้เกิดความรู้สึกเศร้าสลดหดหู่นึกถึงผู้ตายนั่นแหละค่ะลูกหมายความว่าอย่างนั้นนะคะ ไปค่ะศพเอ๋ยศพสูงเป็นเครื่องจูงจิตให้เลื่อมใสสารจารึกคำสำนวนชวนสักการ ผิดกับฐานชาวนาคนสามัญซึ่งอย่างดีก็มีกวีเถื่อนจารึกชื่อปีเดือนวันดับขัน อุทิศสิ่งซึ่งสร้างตามทางธรรม ของผู้นั้นผู้นี้แก่ผีเอ๋ยหมายความว่าศพบางศพเนี่ยมันมีคำจารึกมีคำจูงใจเลื่อมใสสักการะ ต่างจากชาวนาหรือคนธรรมดาซึ่งมีการจารึกไว้เพียงชื่อวันเดือนปีเกิดที่ตายไปเพื่อที่จะอ่าเวลาญาติมาก็จะได้เรียกชื่อถูกนะเพราะว่าญาติรุ่นลูกรุ่นหลานบางคนไม่รู้จักคนตายแล้วแต่ก็จะได้เรียกชื่อกันถูกเพื่อเป็นการอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับผู้ตายนั่นเอง เอ๋ยห่วงอะไรไม่ยิ่งใหญ่เท่าห่วงดวงชีวิตแม้จะลืมสิ่งใดได้สนิทก็ยังคิดขึ้นได้เมื่อใกล้ตาย ใครจะยอมละทิ้งซึ่งสิ่งสุขเคยเป็นทุกข์ห่วงใยเสียได้ง่ายใครจะยอมละแดนแสนสบายโดยไม่ชายตาใฝ่อะไรเลยหมายความว่าลูกค่ะ คนที่เขาใกล้จะตายเนี่ยเขาเกิดมา คนคนนั้นเนี่ยเกิดมาบนความร่ำรวยมีสมบัติมีญาติเครือญาติมีลูกหลานเต็มบ้านนะมีความสุขสนุกสนานอยากได้อะไรก็ได้อะเมื่อเขาใกล้ตายเขาก็ยังห่วงพะวงสิ่งนั้นน่ะ เฮ้ยขอชาติหน้าฉันเกิดมาให้ร่ำรวยเหมือนเดิมขอให้มีอำนาจวาสนาเหมือนเดิมขอให้มีอำนาจปัญญาเป็นคนมักคนใหญ่โตเหมือนเดิมนะคะก็ยังไม่ห่วงไม่ทิ้งไปนะคะแม้ว่าจะใกล้ตายก็ไม่ยอมละทิ้งความสุขสบายนี้ไปได้นะ เนื้อหาของเรื่องกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้านะคะนี่เราก็จบในส่วนของเนื้อหาไปแล้วนะคะลูกโดยสรุปความง่ายๆก็คือบทนี้ก็หมายถึง มีใจความนะคะในเรื่องของการสูญเสียนะคะแล้วก็สัจธรรมของชีวิตไม่ว่าจะรวยจะจนจะมีทรัพย์สมบัติจะไปใช้ชีวิตแบบไหนนะสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องตายหลีกหนีไม่พ้นนะคะนั่นก็คือ หัวใจของเรื่องนี้เลยนะจ๊ะอ่าในคาบเรียนหน้านะคะเราก็จะมาสรุปวิเคราะห์คุณค่าของเรื่องที่เราอ่านไปเนี่ยว่ามันให้คุณค่ากับผู้อ่านในด้านไหนบ้างและผู้อ่านควรจะได้อะไรจากเรื่องนี้นะจ๊ะสำหรับคาบเรียนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันในคาบเรียนหน้าสวัสดีนะคะ